จ้าหวัดดีจ้า มาเบิ่งสาเหตุที่แม่ค้าบ่ใช้ฟิลเตอร์และเอฟเฟกต์ในการลงคลิปแต่ละคลิปแต่ถ่ายทำมานี่มีสองครั้งที่ใช้เอฟเฟกต์เนาะบ่มักเบิ่งเด้อเนี่ย มันงามหม้องใดมันขาวโพดเนาะเบิ่งแหน่เนี่ย มันปลอม มันปลอมน่ะ <laughs> คนอื่นเฮ็ดเขาคือเฮ็ดงามเฮ็ดตาฮักเนาะเจ้าของเฮ็ดมันก็คือลิงนี่แหมขาวโอกโลกอยู่ <laughs> น่ะเอฟเฟกต์นี่เขาว่างาม บิ๊กก็ลองเฮ็ดแล้วเป็นจั่งใดบาดนี้มันก็งามอยู่แต่มันขาวโพดบ่มักอืมน่ะ มันบ่งามเนาะบ่มักแบบนี้เนาะกลับไปหน้าเก่าหน้าลาวข้อยดอก อืมเอาหน้านี้แล้ววะขี้ฮ้ายก็ช่างเถาะหน้าลาวภูมิใจในหน้านี้แล้ว คนอื่นใช้เขางามเจ้าของใช้บ่งามฮ้วยบ่เอา <laughs>